สวัสดีค่ะ วันนี้มา Good Night ด้วยนี่ค่ะ ไฟเบอร์แม่มดนะคะ กล่องสีเขียวแบบนี้ เพื่อที่จะให้ลากอาหารที่เราทานในวันนี้ค่ะ ออกไปกับของเสียอื่นๆอีก ในพรุ่งนี้เช้าตรงเวลาทุกๆวัน ไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสารอาหาร สิบเจ็ด ชนิด รวมน้ำผักผลไม้ให้วิตามินซีเข้มข้น และยังให้ประโยชน์อีกเยอะแยะมากมาย ครูหนิงดื่มทุกวันก่อนนอน เพื่อที่จะดูแลรูปร่างและก็ผิวพรรณ และช่วงขณะหลับเราจะหลับลึกนะคะ สารอาหารหลายตัวจะไปซ่อมเซลล์ให้กับเราค่ะ เราจะเป็นสาว สองพัน ปีหรือไม่นั้น มันอยู่ที่ว่าวันนี้นะคะ เราได้รับวิตามินนะไปบำรุงเซลล์และไปช่วยซ่อมแซมได้มากน้อยแค่ไหน ให้ตัวช่วยตัวนี้นะคะไฟเบอร์ของเราเป็นตัวช่วยในการรักษาความงามในการรักษาสุขภาพของคุณนะคะ หนึ่งกล่องมีเจ็ดซอง ดื่มได้เจ็ดวัน ใครที่นะคะมีปัญหาเรื่องขับถ่ายแล้วก็ผิวพรรณแล้วก็รูปร่าง คุณหญิงแนะนำให้จัดเซตหนึ่งเดือนไปเลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งด้วย ทักคนที่แชร์วิดีโอนี้ ทักแม่มดออนไลน์ทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากจะเป็นตัวแทนติดดาว และก็เป็นพรีเซนเตอร์และร่วมโปรเจกต์นะการทำออนไลน์ การไลฟ์สดการสร้างตัวตนและก็นะเอาสินค้าของเราไปขาย เปิดบิลเริ่มต้นแค่สิบกล่องแค่นั้นเองค่ะนะคะ ถามแม่มดออนไลน์ทุกคนได้เลยค่ะ และเราไปเรียนการตลาดออนไลน์ฟรี กับ professional ด้านการตลาดออนไลน์จากทั่วประเทศไทย ทักแม่มดออนไลน์ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ